การแสดงเพนโทไมม์นี่นะครับผมว่าในเมืองไทยมันมันมันหาดูได้ยากแล้วล่ะ
ปกติแล้วผมดูไปมาทุกครั้ง <laughs> มันพลาดไม่ได้หรอกครับ
ตั้งแต่สมัยเรียนนะคะ เจ็ดแปด ปีได้แล้วค่ะ
มันมีการสื่อสารแบบที่ผมอยากจะบอกว่าเราดูผ่านสื่ออื่นเนี่ยจะไม่มีโอกาสได้มีความรู้สึกแบบนี้เลย
แล้วว่ามันเป็นการผสมผสานที่ค่อนข้างลงตัว
ถ้าเคยดูเขาก็เห็นวิวัฒนาการเห็นอะไรที่เอ่อเป็นสิ่งที่เป็นตัวเขา
พี่รู้แล้วพี่มันนี่พี่พี่ยิ่งแต่งหญิง work พี่ยิ่งแต่งหญิงดีกว่าเต้นท่านี้เลย
แฟน Baby Mime เนี่ยสิบปีผ่านมาจะเห็นว่าวันนี้เขาเริ่มพูดกันแล้วนะฮะ
เคยเจอ Baby MIME แบบไหน อันนี้จะเป็นอรรถรสอีกแบบหนึ่ง
ละครใบ้อยู่ดีขึ้นมาพูดอะไรเงี้ยเราอยากรู้ว่าเอ้ยมันจะเป็นยังไงจะสนุกสนานในรูปแบบไหนก็ต้องไม่ควรพลาดค่ะ
ก็ได้อะไรเยอะฮะ ได้อะไรเยอะสนุกมากครับ
จะข้าวมันฝอยโอ้ยอร่อยเว้ยไอ้ไอ้มะระยับหมูยับหมูก็อร่อย ไอ้ไอ้พริกป่นสีน้ำตาล
พูดแล้วมันก็ดีอ่ะ <laughs> คือมันก็แบบตลกดี
มาดู Baby Mime ครับ